รวม แปด เดือนแล้วที่นักศึกษาวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ได้รับการปลูกถ่ายกระจกตาซ้ายจากผู้บริจาคไว้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย จากดวงตาที่เคยพร่ามัวเกือบบอดสนิทกลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้ง
กระจกตาทะลุแล้วก็คือการมองเห็นก็จะเบลอค่ะ กลัวว่าจะมองไม่เห็นอีกค่ะ ตอนนี้การมองเห็นก็คือดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ปัจจุบันยังมีผู้รอรับการปลูกถ่ายกระจกตาอีกกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ราย จองคิวเพิ่มเข้ามาทุกปี เฉลี่ยปีละ สามพัน ราย แต่การจัดเก็บดวงตาทำได้ไม่ถึง หนึ่งพัน ดวงต่อปี เพราะผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาหลังเสียชีวิตมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย ทำให้ในแต่ละปีมีผู้ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายเพียง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย รายเท่านั้น ที่เหลือต้องอดทนรอใช้ชีวิตในโลกมืดต่อไป
ก็สามารถบริจาคได้ทุกท่านเพราะว่าในขณะนี้ตอนบริจาคนี่เราไม่ตรวจโรคเช็คอีกครั้งตอนเสียชีวิตบางครั้งเราเคยเก็บตาที่อายุร้อยกว่าปีก็มี แล้วก็ยังมาใช้ได้
ความจำนงบริจาคดวงตายังสามารถทำได้เมื่อเสียชีวิตลงแล้ว หรือใกล้ถึงวาระสุดท้าย โดยญาติประสานศูนย์ดวงตาให้มาจัดเก็บจากผู้วายชนได้ เหมือนกับกรณีนายแพทย์บรรจบ ชุนหสวัสดิกุล ผู้คร่ำวอดในศาสตร์แห่งธรรมชาติบำบัดที่จากไปในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ได้ตัดสินใจบริจาคดวงตาก่อนวาระสุดท้ายของชีวิตเพียง สาม วัน ซึ่งนับเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
นาทีสุดท้ายว่าฉันจะบริจาคดวงตาให้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าพอท่านได้รับทราบจากจากปลายสายโทรศัพท์ที่เราบอกคุณพ่อสำเร็จแล้วนะอย่างน้อยสุดดวงตาคุณพ่อรับเขารับบริจาคนะท่านยิ้มออกมาผมคิดว่าตรงนี้เป็นโมเมนต์ที่ลูกหลานทุกคนเนี่ยถ้าได้เห็นมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นความทรงจำที่ยังคงอยู่กับเราต่อไป
ผู้บริจาคดวงตาหนึ่งรายสามารถต่อชีวิตและมอบแสงสว่างให้กับผู้ป่วยกระจกตาพิการได้มากสุดถึง สี่ คน ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาการบริจาคอวัยวะเป็นการบำเพ็ญบารมีทำบุญในระดับมหากุศล
ใครก็ตามที่บริจาคดวงตาแล้วเข้าใจผิดคิดไปว่าเกิดชาติหน้าอวัยวะจะไม่ครบ ให้ถือว่านั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
ดวงตาเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของชีวิตและสามารถส่งต่อไปให้ผู้ป่วยกลับมามองเห็นได้เป็นปกติและมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อีกครั้ง ทั้งนี้ผู้สนใจแสดงความจำนงบริจาคดวงตาสามารถขึ้นทะเบียนได้ที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยหรือเว็บไซต์ iBank ไทย และในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ทั่วประเทศ สราวุธแป้นสิริมงคลกุลและชุติการพรนาวากุลถ่ายภาพ กีรติพุระหงษ์ สำนักข่าววันนิวส์รายงาน